คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูประตูรถบรรทุกกันนะ ว่าเยอะขนาดไหน อันนี้เฉพาะโกดังใหม่ที่เก็บนะ ไม่รวมโกดังเก่า เดินไล่ตามมาเลย
อืม อืม
เยอะมาก อันนี้พวกขากระจกก็เก็บข้างบน กระจกซ้ายขวา
โอ้โห
ประตู
นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ อันนี้เยอะยัง
เยอะเยอะแล้ว
เยอะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีก
โอ้โห
นี่ ยาวสุดโกดังนู่นน่ะ นี่นี่เฉพาะโกดังนี้ไม่รวมโกดังนู้นนะ
เฮ้ย
แล้วข้างบนก็จะเป็นเบ้าบันไดเก็บยาวเลยนะ
พวกอะไร อ๋อเบ้าเหรอ
อ่า เบ้าบันไดโค้งล้อ
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เอามาซ่อนนะ คือไม่มีที่เก็บ
โอ้โห คือประตูเนี่ยใครหาได้มาเลย
อ่า จะเอารุ่นไหนก็ทักมาเดี๋ยวตอบให้ว่า
มีไหม
เออ
คือไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหัวเปลี่ยนประตูอย่างเดียวก็ได้
อืม เวลาประตูเสียก็มาซื้ออะไหล่ประตูได้
ซ้ายขวาเรามีหมดอะ
ใช่ใช่
โอ้โห นี่เดิน นี่เดินประมาณสามร้อยเมตรนะเนี่ย ให้ดูอีกที สนใจยังไงครับ
ถ้าสนใจก็ติดต่อสสอะไหล่ครับ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่สาม มีครบหมดครับ หัวเครื่องเกียร์ช่วงล่างอะไหล่บอดี้พาร์ทครับ ขอบคุณครับ